เรื่องความสามัคคีนะต้องมีในครอบครัวของเรา ต้องมีในที่ทำงานของเรา ครอบครัวที่มันล่มสลาย ก็เพราะพ่อแม่ชอบทุ่มเถียงกันอย่างนี้เขาเรียกว่าเผาครอบครัว ถ้าเป็นโรงเรียนเป็นที่ทำงาน ก็ให้พากันรู้ไว้ว่ากำลังพากันเผาบ้านเผาเมือง ถ้าเป็นในวัด ก็ให้รู้ไว้ว่ากำลังเผาวัดเผาวา เผาศาสนา พระพุทธเจ้าท่านให้เรารู้ไว้ว่ามันเป็นบาปใหญ่มันเป็นมหาบาปนะ ถึงแม้คิดไว้ในใจมันก็เป็นบาปอยู่แล้ว เรามองดูแต่ละประเทศเนี่ย ที่มันมีสงคราม ที่มันมีปัญหา อย่างประเทศเราก็ขัดแย้งเดินขบวนกันบ่อยๆนั้นเนี่ย กำลังเดินทางเข้าสู่อนันตริยกรรม มันเป็นกรรมหนักเป็นความแตกแยก ถ้าเราจะเอาความผิดความถูก ความดีความชั่วนะมันไม่จบนะ เรื่องวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องทะเลาะกัน เพราะ ไม่เอาแต่เหตุเอาแต่ผลแต่ไม่เอาศีลเอาธรรมเนี่ย มันเลยทะเลาะกัน เพราะไม่ได้เอาวิทยาศาสตร์แห่งจิตใจ ไม่ได้เอาวิทยาศาสตร์แห่งสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องเข้าใจถูกต้องนะ ต้องเอาความเมตตากันสงสารกันนะ ระเบียบก็ดีวินัยก็ดี มันเป็นการจัดสรรหมู่มวลมนุษย์ให้เกิดความสงบสุข คนมีกิเลสมาก มีความโลภมาก มันต้องมีระเบียบวินัย แต่บางคนก็หาช่องโหว่ในระเบียบวินัยเนี่ยเอามาทะเลาะกันเอามาขัดแย้งกัน แย่งเครดิตกัน เรื่องความสมัครสมานสามัคคีนี้สำคัญนะ บางทีพ่อบ้านแม่บ้านมองหน้ากันไม่ได้ มันก็ต้องกลับไปแก้ตัวใหม่ หรืออย่างในที่ทำงานคนอื่นเขาทะเลาะกัน เราก็ต้องรู้จักเฉยๆไว้ เพราะไม่อย่างนั้นมันไม่จบนะ เพราะปัญญามันใกล้เคียงกัน ปัจจุบันคนเราไม่ถึงอนาคตหรอก มันก็เป็นปัจจุบันอยู่อย่างนี้ เราต้องจัดการเราในปัจจุบันให้ได้ ปัจจุบันสำคัญที่สุดนะ หลวงพ่อพุทธทาสท่านถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้ผมจำอะไรไม่ได้นะ ความสุขความดับทุกข์มันอยู่ที่ปัจจุบันอย่างนี้ ปัจจุบันน่ะ เราแทนที่จะเป็นคนบึ้งตึงอยู่ เราก็ต้องเข้ากับเพื่อนให้ได้ เข้ากับเจ้านายให้ได้เข้ากับลูกน้องให้ได้อะไรอย่างนี้ ข้างบนก็ไม่ติด ตรงกลางก็ไม่ติด ข้างล่างก็ไม่ติด มันจะครบสูตรเลย แทนที่อยู่ใกล้กันจะรักกันเนี่ย กลับเห็นคนนั้นนิสัยไม่ดีคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ ไปรักคนไกลแต่เกลียดคนใกล้เนี่ย มันเครียดขึ้นมาเลย ตัวเองนี่แย่เลยที่ไม่ลบอดีตให้เป็นเลขศูนย์ไปจมปลักอยู่แต่กับอดีต คาดหวังอยู่แต่กับอนาคต ไม่มีความสุขในปัจจุบัน แล้วเอาความสุขมาจากไหนในชีวิตเนี่ย ความสามัคคีนี้ทำให้ทุกๆองค์กรของเราเจริญ ทำให้ประเทศชาติเจริญ เหมือนกับนิ้วมือหลายๆนิ้วนี้ช่วยกันทำประโยชน์ ที่เรามาประพฤติมาปฏิบัติธรรม ก็เพื่อจะปรับปรุงตัวเรานะ เมื่อเรากลับไปบ้านกลับไปที่ทำงาน เราก็ต้องเอาใหม่ เราจะได้ละบาป บำเพ็ญบุญ แล้วก็ทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว จึงจะเข้าถึงหลักแห่งศาสนาถึงหลักแห่งความถูกต้อง ที่พระพุทธองค์ทรงปรารถนา ที่พุทธองค์ทรงสอน ให้สาวกให้ลูกศิษย์ให้ลูกๆเนี่ยเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในหลักความดีเป็นผู้ไม่ทำบาปทั้งปวงทำแต่บุญทำแต่กุศลทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว อยู่ด้วยความไม่ประมาท ชีวิตของคนเราจึงจะเป็นชีวิตที่มีค่าเป็นชีวิตที่มีราคา ไม่เสียโอกาสที่เราได้มาอยู่วัดได้มาบวชได้มาบรรพชาได้มาประพฤติได้มาปฏิบัติธรรม โอกาสแบบนี้เนี่ย ช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยเราลองคำนวณดูว่า เราเสียสละมาเนี่ยกี่วัน กี่เดือนกี่ปี กับเวลานาทีที่เราอยู่ข้างนอก ที่เราต้องไปต่อสู้กับกิเลสต่อสู้กับปัญหา เพราะนั้นเราจึงต้องเอามาเวลานี้แหละมาฝึกตัวเองให้เต็มที่ ต้องสู้กับตัวเอง สู้กับความขี้เกียจขี้คลานสู้กับความเบื่อ ชนะคนอื่นเป็นหมื่นครั้งก็ไม่สู้กับชนะใจตนเองครั้งเดียว ชนะใจที่มันโลภชนะใจที่มันโกรธชนะใจที่มันหลงชนะใจที่มันหดหู่ฟุ้งซ่านชนะใจที่มันขี้เกียจขี้คลานชนะใจที่มันจะเอาแต่ความเห็นแก่ตัวเนี่ย ชนะมันให้ได้เสียสละมันออกไป เราทำอะไรทำด้วยความเสียสละ คือเสียสละความไม่ดีเสียสละความเศร้าหมองของใจออกไปออกไป ปัจจุบันมันก็จะพัฒนาไปทีละเปราะทีละเปราะทีละขั้นทีละขั้น ปัจจุบันจึงจะเป็นความสุขความดับทุกข์ของเรา ความสงบเย็นมันจะอยู่ณปัจจุบันนี้ไม่ต้องรอในอนาคตไม่ต้องรอชั่วโมงหน้าไม่ต้องรอวันหน้า ไม่ต้องรอเดือนหน้าปีหน้าหรือชาติหน้าหรอกปัจจุบันนี่แหละสำคัญ ต้องมาอยู่สงบณปัจจุบันให้ได้ จึงจะเป็นผลแห่งการปฏิบัติที่เป็นปฏิเวทแท้ๆมีความสงบเย็นเป็นพระนิพพานณปัจจุบัน